สวัสดีครับ
ไป
วันนี้เราอยู่เกม
นี่ครับ
Animatronic World ครับ
เขา
ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเทนโดที่ตัวค่อนข้างจะแหลกมาก ๆ เลยครับ แล้วก็
ไม่เป็นไรพี่ ทนได้
<sighs>
ทนได้
เขาจะเอาไหมมาดูกันครับเขาจะเอาไหมครับ
ใช่ ดูตัวนี้สิ
อ๋อเขาไม่เอาด้วย
แล้วก็มีเสียงสะท้อนด้วยครับ จังหวะนี้ <sighs>
ไม่ใช่เสียงตัวท้องแต่เป็นเสียงของน้องผมนี่แหละจะเล่นหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ย เป็นไปได้
พี่จะเป็นเฟรดดี้ผมไม่อยากเป็นยามพี่
<laughs> ได้เลย
เล่นยาก พี่ดูผมดิดูตัวผมก่อนดิ
อ่า <laughs> ตัวแหลก
ก่อนที่จะเล่น
เออ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว role play ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะคือ role play ที่เราจะให้ role play สู้กันใน ฟาได
กด
ไปเลย
เอาปิดเปิดประตูแล้วปิดเองวัด
สวยงาม ตึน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 แต่ว่าวันนี้เรามากันแค่หนึ่งคนหรือเปล่าเลยน้องเทนโดจะมาด้วย
ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ role play ของเรามันจะง่ายมากครับเราแค่ดูกล้องว็อกซี่ไปเรื่อยๆ
<laughs> บ็อกซี่เล่นมอไซค์
<laughs> แต่ว่าฟ็อกซี่
ไม่ไม่พี่
ฟ็อกซี่เล่นพอมอไซค์อยู่ไหน นี่ นี่ จะโดนหุ่นหลอก
ไม่ พี่พี่พี่
เริ่มเลยเริ่มเลย
เห็น เห็นเปล่าอ้วนเห็นเปล่า
โอ้
พี่พี่
โอ้
บิว
ปู
ปู
โอ้ เอาอบออเดอร์
ตึงเปิดแล้วนะเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย รับบ่ได้ เฮ้ย
ดูรับเปร
ตึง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 
เอ้ยมันปิดประตูไม่ได้ เมื่อกี้ปิดประตูไปแล้ว
เออฟ็อกซี่แบบคนเร็ว ลืมทำเสียงลืมทำเสียง
รอดแล้วโอเคกลับมาห้องยาม เมื่อกี้ปิดประตูไปแล้วอ่ะมันบั๊ก
เดี๋ยวผมถ้าถ้าผมจะออกแล้วผมจะพูดนะ
นี่เขาคิดหรือเปล่าโอเคกดนี้ไม่ทิวเลยกดเลยครับไปคุ้ม
โอ้ไม่ทัน
ไม่ทันรับมือได้แล้วเมื่อกี้มันบั๊กอ่ะกดไปแล้ว
อ๋อ
ก็ได้นี้มากับตัวหนึ่ง
อ๋อมันเสียงอะไรพวกนี้เหรอนึกว่าเสียง jump scare ได้มีเสียง jump scare ป่ะ
โอ้
ถ้ามีเสียงก็จะดีมาก
มีเสียงสะท้อนด้วยนะเนี่ย
จะเรียกวี
เสียงสะท้อนแบบเล็กๆ
เล็กน้อยน้อย
ไม่เหมือนชักบอยชักบอยเสียงสะท้อนดังมาก
นี่ไง jump scare
มายังเนี่ย
เอิม
ยังมี
เอาไหม คุ้มไหม เอาเอาไหมไม่เอา
เอามาเพื่อเอามาเพื่อ
เริ่ม
ว้าวแรง
อืม ตีหกครับไม่มีใครเอาเลย
แอบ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 
เอ้ยมันนั่นมาหายไปไหน
เอาไหนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้จำสกีม เอาเฮ้ย ยันโง่
ลำโพงอะ
ยังหาเจอเปลี่ยนไฟในให้เป็นเกมซ่อนแอบ
วัดเจอ ฮะอ้านี่ไง เอา
ต่อแล้ว
แต่ถ้ามันมีหุ่นอีกหนึ่งตัวมันก็จะยากหน่อย
เปิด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  นี่นี่ นี่ อ้าวด้วย ออกไม่ได้ นี่ นี่ เห็นปะน่ะ ซ่อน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  ที่ไหนวะ
ผมผมไปอยู่ที่เดิมแล้ว
ซ่อนแอบ
อันเดียว
อุ้ยไฟดับแล้วพี่ เฟนดี้ได้ออกร่าเลยพี่พี่ พี่ใครบอกให้ใช้ไฟเปลืองอ่ะ เอาไม่ไปปิดสวิตช์ไฟเหรอ
ซ่อนที่ไหนวะ
วีซ่า
ไหนอะ
เออ ไม่มีตัวแรกเลย
หลบหลบ
โอ้มีตัวแรกจริงๆเลย
ฟ็อกซี่เกม
โอเค
ผมมีตัว
ต้องเปิดไฟฉายไล่แบบภาคภาคภาคสี่เปิดไฟฉายไล่แบบภาคสี่
เฮ้ยพี่
ผมนะขนาดที่นี้
วาร์ปวาร์ปแบบขั้นอัลติเมท
ครับ ตัวแรกตัว
วังช่วยเองวาร์ปไปหนึ่งสองสาม
สิบสองพันห้า
เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า
ไม่พี่เราจะ เราต้อง
เออเขาจะเอาไหม
เราไปเล่นภาคสองกันดีกว่านะ
ได้เลย
มันจะคุ้มที่สุดแล้ว
ไป
Let's go to ภาคสอง
โก เดี๋ยวกลับล็อบบี้ไปเอา
โอ้วันนี้พี่ ฟ็อกซี่
Five Nights at Foxy
เขาใส่เสื้อ
ฟ็อกซี่เอ้ยโอ้ย
ต้องเล่น Five Nights at Foxy ตือ ตือ
พี่ฟ็อกซี่เวลาอยู่เฉยๆมันนั่งนะพี่
จะปรับอะไรปะแล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
กำลังเลือกตัวละคร
เป็นอะไรเจ๋งแล้วน่ะ
เสียง
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ฟ็อกซี่เริ่ม
ราคาแพง
อันนี้ปะนี่แหละห้องนี้
โอ้ไม่คุ้มนะ
อะไรพี่เราจะเล่นยามไม่ใช่เหรอ
หลบหลบหลบ
ป้าตัวเดียว
เฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ปฏิบัติเฮ้ยต้องการเอ้ยหุ่นยนต์ไม่เห็นด้วยหุ่นยนต์มันโง่
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ต้องการหุ่นยนต์เพิ่มต้องการหุ่นยนต์เพิ่ม
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
เอ้ย ต้องการหุ่นยนต์เพิ่ม ต้องการหุ่นยนต์เพิ่มด้วย
หิวข้าว
Parts and Service อยู่ไหน
เห็นปะ
ปริปาปา
เฮ้ย
เงี้ยเมื่อกี้ตาฝาดไป
ใจคุณตาฝาดไป
นอนอยู่
ต้องการคนหาช่วย
ไม่ใครรู้หรอก
เพราะฉันเป็นนักสืบโคนัน
ถ้านั่งอยู่ตรงไหน นั่ง
เจอแล้วเฮ้ เจอแล้ว
ซ่อนซ่อนซ่อน
เออต้องการหุ่นยนต์ช่วยหาคน
เอาหนึ่งตัวอะไรดี
อ้าซ่อน
โอ้ย สตอรี่ทูปะ
ไว้หมด เดี๋ยวนะ
ทูอ่ะ
พาพาสอน คือแบบไม่แหลกเลยนะ
ต้องกินอาหารก่อนเรามีค่าหลอดอาหาร
พี่ พี่หุ่นยนต์มีด้วยวิคนมีด้วยเหรอ
ยำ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 
คุณน่าเล่นตัวอะไร
ยำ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 
ล็อกซี่ ล็อกซี่
อร่อย
พี่เรามีค่าอาหารด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
หุ่นยนต์มันโง่มันไม่เห็นหรอก
เราจะเป็นตัวนี้
แอบมองเธออยู่น่าจะแต่เธอฟังเลย
เอาบอกงี้ก็เฉลยดีครับ มาแล้ว
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแปลก
มานะ ต้น
วินโดว์อยู่ไหน
ๆมันไม่มีอ่ะเฮ้ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่นี่
รู้หรอกมันไม่รู้หรอกมันเป็นหุ่นยนต์ไม่ฉลาด
หุ่นยนต์มันไม่ได้ฉลาดด้วยอเล็ก ก็ทำเป็นโง่ๆอะไรให้เห็นอ่ะ เจอตัวเต็มเต็ม เอาหายไปไหน
ไม่เจอ
เลย
อ่าไม่เจอ
เช็คเช็คใต้ ดูสิอ๋อนี่มันคอนนี่อ้าวไม่เห็นเลย
แบบนี้หรือเปล่า
เราต้องเช็คใต้โต๊ะทุกที่ เช็ค เช็คทุกที่ ไม่มี ตรงนี้
อด
โด
ตรงนี้เออเนียนมาก
ไม่เจอเลย
ดึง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 
เฮ้ย
เออ
เอองงงงง
เออเออ
หาย เฮ้ย ฮะ โอ้ย
หุ่นยนต์ไม่สามารถเปิดตู้ได้เพราะมันไม่ เอ้ยเพื่อนได้เห็นคนแถวนี้ปะ
ไม่เห็น เออ อะไรอะไร
เฮ้ยวันนี้มิสเตอร์กายรีบมาจับพี่รับระวังเร็ว
เอามิสเตอร์กาย
มิสเตอร์กายเข้ามาเลยเราต้องเป็นหุ่นยนต์จับจับรับระวังเอ้าหายไปไหน
เออหายไปไหนวะ
อ่าบอก อัดคลิปมันอยู่
หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
ไอ้ต้องมุดใต้คลิป เอ้กายเราต้องเป็นหุ่นยนต์หาพี่รับระวังเพราะพี่รับระวังอาจจะหนีจากเรา เราต้องจับให้เราต้องจับพี่รับระวังมาปาตี
นี่
เออไปแล้วไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เกมนี้จริงๆเหรอ
หายไปไหนแล้ววะ
จริงอ่านแล้วเนี่ยอ่านอยู่เนี่ย
หายไปไหนแล้ววะ แต่ตัวดีหรือเพื่อน
เกม role play สุดเถื่อน
เจ้า เสด็จเจ้าอยู่ดาไม่ได้หรอเอา
อืม อืม
ถ้าเราเป็นหุ่นยนต์เราต้องทำเป็นโง่นะเว้ย
role play สุดเถื่อน
เอาหายไปไหน คือทอยเฟนดี้นะ
อยู่
นายเห็นเจ้ามนุษย์นั่นมะ
อยู่ fnaf
ไม่รู้อะ
ได้ไงได้ไงได้ไง
ไอ fnaf เออ ที่อยู่ FNAF อะไร FNAF วันหรือ FNAF อะไร
วันนับสอง สอง
เออมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เอาหายไปแล้ววะไปละ เฮ้ยปิดประตูได้ดีด้วย มันหายไปแล้วไปดีกว่า
อุ้ยแอบในนี้ดีเลย มันหายไปไหนวะ มันมืดมาก
โอ้ no
เองเราไปดูมาหาพี่รับระบักเลย
โอ้โอ้โอ้ no
โอ้แมงเกิลไอ้สัตว์แมงเกิลแม่งจากกลางแขน แมงเกิลกลางแขน
เจอนี่
กล้องวงจรปิดกัน
วัยรุ่นหัวสั่น
โอ้โห ชัดเจนกล้องวงจรปิด
เออ จับจับจับ
ไปไหนวะ อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ไหนโต
กล้องวงจรปิด
เจอเจอใครสักคนเดี๋ยวนี้อ่านี่ไงวะ เออ
อืม
ทำไรอ่ะ
พอละโกน
เอาเอา โอ้ยมันปิดประตูใส่แล้วมันหายไปเลย
พันมากี่นาทีแล้วอ่ะ
เจอไปเจอ
เพิ่งอัดมานานเร็ว ไม่ค่อยนาน อ่าอยู่ไหนไอ้เจ้ามนุษย์โง่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเรียกว่าโกงเกินไปเราจะให้มีมนุษย์สองคนละกัน เขาจะเรียกว่าโกงเกินไปเพราะหุ่นยนต์มันมีตั้งสามตัว
โอ้
พี่เดี๋ยวผมจะเป็นผมจะเป็นคนช่วยนะพี่ผมจะเป็นคนเหมือนกัน
ได้เลย เฮ้ยเราไปภาคเล่นภาคสามกันไหมเราไปภาคสามไหม
เดี๋ยวเขาจะ ไม่ภาคสามมันแบบไม่ค่อยกว้างพี่แล้วมันก็จะหลงทาง พี่ let's go move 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 เออพี่ แล้วกล้องอยู่ไหน
กล้องก็ได้มาเลย
น่าจะ
ในตา
ไหนกล้อง โอ้โหได้มาตั้งหลายอัน โอ้โห โอ้ ว้าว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  ว้าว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 
ตายตายตาย
กล้องช่วยได้
เอาโดแล้วมันทำยังไงถึงจะเอามาเต้นได้
เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเราวิ่งสวนทางหุ่นได้มันจะโกงเกินไปถ้าเกิดหุ่นแตะตัวปุ๊บตายเลยนะ
อะไร พี่พี่อยู่ในตู้ไม่เห็น
พี่เออเดี๋ยวปิดปิดก่อนนี่ปิดก่อน
หุ่นยนต์ไม่เห็นในตู้เว้ย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดโดนตัวหุ่นคือตายเลยนะโอเค
โอเคพี่
ไปแล้วตู้ <laughs> เจอกัน เอ้ยไปไหนวะ ทำไมมันวิ่งเร็วจัง
ห้ามแตะตัวหุ่นดีนะเว้ย
เอาไปไหนวะเอาหายไปละ
มุดท่อได้เว้ย ห้ามดูนะเว้ย
เอ้ยอะไรละวัยรุ่น
อ้าวโอ้โนโอ้โน โอ้โน โอ้ ไม่
ทำไมเขาร้องกันวะ
เฮ้ยไปไหนวะ
อ้า
อ่า
อ้า อู้อู้อู้เข้าเข้าเข้าอ่ะ
เฮ้ยเราต้องเช็ค
โอเพนดอ โอเพนดอ
หาทางหาทาง
โอเพนดอ
เราไปซ่อนในรถ เราไปซ่อนก่อนหาที่ซ่อนก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใต้
ตรงนี้
ใต้โต๊ะพี่ ใต้โต๊ะ
ไปไหนวะ
เออ
เลย
ต้องเช็คทุกห้องเลยนะเฮ้ย
รักเลยรักเลยอุ้ยอุ้ยโผล่โผล่
เช็คกล้องก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน
เช็คด้วยพี่
เฮ้ ยเจอแล้วเจอแล้ว
รูมปาร์ตี้หนึ่งรูมปาร์ตี้
เขาอยู่ตรงหน้าทีวีเขาอยู่ตรงหน้าทีวี
โอ้ทอยฟ็อกซี่ นี่นะผู้หญิงโอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ชัก ตอนนี้ชักบอยอยู่ไหนเอ้ยชักเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้กายอยู่ไหน
ตายไปแล้ว
สวัสดีพี่ ยังอยู่ เรายังอยู่ที่นี่ เราเรายังคงมั่นใจ
ตกใจตกใจ
คุณตายแล้ว
พี่โดนเหรอเกิดใหม่ดิพี่
ได้โดนแล้วไม่นะ
เกิดใหม่ดิ เกิดใหม่เดี๋ยวผมไม่ช่วยพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปชุบ
ลุกไม่ได้กลับไปเป็นหุ่น
มันชุบได้ ชุบได้ อ่า เราต้องออกมาจากร้านแล้วก็ต้องไปชุบ พี่เป็นหุ่นอะไรผมจะชุบพี่ได้
โป้ ง
ไม่พี่ผมกำลังจะออกจากร้านโอเคผมต้องไปชุบพี่พี่เป็นทอยใช่ไหม อ่ะแล้วผมจะไปชุบพี่ยิง
ทำไร
สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ขับไล่ตุ๊กตา
ดึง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  เราต้องไป พี่พี่พี่โดนยัดยับใส่หุ่นยัดใส่หุ่นทอย
ได้สวดมนต์ใส่ตุ๊กตาแล้วมันจะหาย
เราต้องใช้แท่งนี้
อยากเป็น เฮนโดอยากเป็นคนมั่ง
โอ วาดาดาปาชาเยอาปาติเทเทราอาปาชายาอาปาติปูดปูดปูด
โอ้
อยากเป็นคน
อาปาช
หายเป็นหุ่น
มั่ง
ยูอาปาติปาปาปา
แล้ว
โอ้ กระถาดีใช้ได้หมด
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห พี่แอบเป็นแกเป็นคนฉันจะเป็น ชาอ๋อชาโดมันนี่สองตัว
น่ากลัวจัง
เออ
มีชาโดว์มันด้วย
เอาเราทุกคนเป็น
เฮ้ยเอาดีๆจะเป็นอะไร
จำสกาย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 
ไหนไหนพี่มันมันมีให้จำสเกลอยู่หรอ
เราไปเล่นในภาค
ภาคอะไรพี่
ภาค
ภาค
ภาคอะไร
ภาคภาคสี่
ภาคภาคสี่ละกันภาคสี่มันสุด
ภาคสี่มันมืดดี
พี่เป็นตัวอะไร จะเป็นเด็กเหรอ
เด็กสองคน
พี่ Nightmare มันต้องทำไง
เอ๊ะทำไมกลับมาแล้ว
อ๋อ Nightmare มันมาได้สองทางแล้ว
ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน
รอด้วยครับพี่
พี่จะซ่อนแอบทำไมอะ เราไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ รับมือ รับมือไม่ได้ซ่อนฮะ
โอ้เวลาเด็กคานอย่างนี้เลย
ไหนพี่ ไหนวะ
มาดูในห้อง
โอ้ ว้าวเด็กหน้าไถ เด็กหน้าไถ พี่เด็กเด็กหน้าไถ
เด็กหน้าไถดูดูดู เด็กหน้าไถ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มาได้เวลาปฏิบัติการ ล่าเด็กละลี
ไงไล่ไล่ไล่ขับไล่ปีศาจขับไล่ปีศาจ
ไงพี่อย่ามึง พี่ก็ไปสิเฮ้ย
ได้เลย
น่ากลัว
เข้าสิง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  เองตอนนี้ Nightmare เข้าสิงอันนี้อยู่เข้าสิง Golden Freddy แล้ว Nightmare มันเข้าสิง Golden Freddy มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห มึงดูเด็กดิ
อืม
ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรบ้างไหมครับคุณเด็ก
คุณอยู่ไหน
พี่เหมือนเหมือนในของจริงในของจริงก็หน้าถลายไป
เขาอยู่ไหนกัน
ใช่ไหมพี่ ของจริงเขาก็เอาหน้าถลายไป เพื่อเพื่อ ทำไมเด็กมันต้องเอาหน้าถลายวะ
ก็เด็กว่า ก็เด็กมันเป็น เออแล้วเกิดเป็นพวกเฟรดดี้
ไอหิมะล้าง
พี่เดี๋ยวผมขอเป็นยามบ้างผมอยากเป็นยามบ้างไอยามเด็กอะผมไม่เคยเป็นเลยพี่
ไม่รู้หรอกว่าอยู่ไหน
ผมอยากเป็นยามเด็กมั่งพี่ผมไม่เคยเป็นพี่ พี่เป็นหุ่นยนต์หน่อยผมอยากลอง
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
ตัวต้องเออเล่นกันที่ไหน
โอ้มืดมาก
นะพี่อะไรนะ
ไหน
ที่เดิมเลย ร้านเหรอ
ไปนั้นเดี๋ยวไปภาคสี่
อยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวนะทำไมมาเปิดไฟฉายยากจัง ไม่เปิดไฟฉายแล้วกัน
เราอยู่ไหน
มาริโอเน็ตหน้าทิ่มอ่ะ
เอาเฮโน่เขาอยู่ chapter ไหนกันอ่ะ
chapter สี่
เขาอยู่ chapter ไหนกัน
มาริ อะไรพี่อย่าเพิ่งดิ พี่ใช้ไฟฉายมันใช้ยากจัง
เฮโน่เราไปประตูหนูว่าอะไร
ไฟฉายมันใช้ยากอะเฮ้ย
เฮโน่เราไปประตูเหรอ
ประตูบ้าน
ประตูเล็กๆนะ เหรอ
อืมเรา ฉันคิดว่าโอ๊ย บางทีก็มาเร็วเกินไปเปล่า
โอเค
เขาอยู่ไหนกัน
ให้ผมได้เรียนรู้มั่งโอเค เขาน่าจะมาฝั่งนี้เราก็จะปิด
เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
อ่า
เฮโน่อยู่
อะไรพี่แป๊บนึงสิยังไม่ได้ปิด
เฮโน่เฮโน่อยู่ในบ้านหรือว่าอะไร
อาที
ในบ้าน
อาทีม
ไป
ได้เลย
บ้านหลังไหน
สไลด์สไลด์ โอ้พี่ไปประตูแล้วปรุง กลับยังกลับยัง ยัง กลับแล้วใช่ไหม ปิดเร็วปิดเร็วกลับไปซะ
กลับก็ได้ เฮ้ยคลิปยี่สิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องปิดคลิปก่อนแล้วค่อยเล่นทีหลังเฮ้ยงั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เขาอยู่ไหนกันวะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนคืนนี้บ๊ายบายครับผม
เงียบ